เป็นครั้งแรกค่ะ
จำไม่ได้ มาบ่อยใช่ไหม
เป็นครั้งแรก
เอาครั้งแรกเลยเหรอฮะ
ใช่ครั้งแรกค่ะ
ประทับใจ
พอแล้ ว
ได้ไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างแล้วฮะประทับใจอะไรในราชบุรีหรือว่าการจัดงานในวันนี้บ้างฮะ
จริงๆ ผู้คนน่ารักมากๆเลยค่ะ ก็คือได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นค่ะ ก็คนราชบุรีเขาก็หน้าตาดีนะคะ ดูอย่างพี่แชมป์ได้ <laughs> แล้วก็ป๊าป๊าค่ะป๊าป๊าเป็นคนที่นี่ ถ้ามีโอกาสได้เที่ยวก็อยากจะไปตลาดน้ำดำเนินสะดวกเหมือนพี่ภูบอกนะคะ เพราะอยากไปรู้ว่ามีของกินอร่อยๆไหมคือยังไม่ได้กินแบบของขึ้นชื่อที่นี่เลย แล้วก็เป็น บ้านเกิดของป๊าป๊าด้วยก็อยากจะแบบไปเที่ยวหลาย ๆ ที่ค่ะ เดี๋ยวไปด้วยกันเพราะว่าอยากไปที่เดียวกัน
เอ๊ อบอุ่นทุกครั้งที่ได้มาจังหวัดราชบุรีนะครับน้องอิงฟ้าละฮะเป็นยังไงบ้าง มาราชบุรีบ่อยไหมครับ
เรียกอิงฟ้าไม่ถูกนะคะ ต้องเรียกว่าจันตะโคลบค่ะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
โอเค
ยังอินอยู่อะเมื่อวาน
นะฮะ ยังอินอยู่ในบรรยากาศด้วยเมื่อวานนี้
อินกับบทลิเกอยู่
<laughs>
นะคะ อยากจะรู้ว่าคนสวยโพธารามคนงามบ้านโป่งจริงหรือเปล่า เขาบอกว่าราชบุรีโอ่งใหญ่ จริงๆ หนูเคยอยู่ที่ราชบุรีมาก่อนค่ะ อยู่ที่โพธารามอยู่ประมาณ 3 ปีได้ ก็รู้สึกว่าเหมือนแบบคิดถึงเหมือนกันที่จะได้กลับมาที่นี่ แต่ว่าเสียดายที่เรากลับมาแบบทำงานอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ได้มีเวลาแบบไปเที่ยวอะไรเงี้ยหลาย ๆ ที่จริง ๆ ที่ราชบุรีเป็นจังหวัดที่แบบผู้คนน่ารักนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าหลากหลายสถานที่ที่แบบใครที่มาเนี่ยต้องไปเที่ยว ใช่ ถ้าจะให้เอ่ยนี่ก็คือเยอะมากจริง
และ เยอะมากจริงๆนะฮะและของดีของราชบุรีก็มีเยอะมาก
ๆ
สถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากและใกล้กรุงเทพมหานครด้วยใช้เวลาเดินทางไม่นานเลยนะฮะแล้วความประทับใจอะไรบ้างครับที่ได้เห็นความยิ่งใหญ่แล้วก็ต้องบอกว่าแฟนๆชาวราชบุรีรวมถึงการจัดงานการประกวดมิสแกรนด์ราชบุรี
ใช่ค่ะ
2023 ในค่ำคืนนี้ครับ
ค่ะก็ชอบเวทีนะคะ เหมือนก็ได้นางงามผู้เข้าประกวดได้ เราได้ดูศักยภาพในการเดินอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็การจัดงานทุกอย่างก็ดีมากๆเลยค่ะ อบอุ่นรวมถึงการต้อนรับของแฟนคลับที่นี่ก็น่ารักมากๆค่ะ
เยี่ยมเลย มีอะไรที่อยากจะฝากถึงน้องๆผู้เข้าประกวดตอนนี้ top 5 แล้วนะครับในช่วงต่อจากนี้ได้ทราบกันอย่างแน่นอนว่าคนต่อไปนะครับตัวแทนของจังหวัดราชบุรีที่เขาบอกว่าไม่เคยกลับบ้านมือเปล่าเลยจริงๆเนี่ยนะฮะ ต้องมีอะไรที่เป็นสิ่งที่เป็นคุณสมบัติเบื้องต้นที่ควรมีหรือมีคำแนะนำอะไรที่อยากจะฝากถึงน้องๆไหมฮะ
ก็ขอใช้พื้นที่ตรงนี้ในการที่จะแนะนำละกันนะคะ หลายๆคนอาจจะคิดว่า อยากให้ยิ้มเยอะๆ ในการที่เดิน on stage อะไรเงี้ยบางคนอาจจะคิดว่าเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ <laughs> ทำหน้า fierce แล้วมันดูดุเกินไป หรือ fierce อย่างเดียวเลย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ป๊าป๊าเราเนี่ยเขาก็ชอบความเอิกอาร์กชอบความสดใสบางทีอยากจะให้แบบสลับโหมดบ้าง fierce บ้างยิ้มบ้างหัวเราะบ้าง เพราะว่าบางคนอาจจะมีรูปลักษณ์หน้าที่ค่อนข้างดุพอ fierce มากๆเนี่ยมันก็ยิ่งดูดุเข้าใหญ่เลยมันทำให้ดูเราดูแล้วเครียดไปด้วยอะไรเงี้ยก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ครับ
อย่ากดดันแล้วก็พยายามควักความสดใสขึ้นมา เพราะว่าบางทีเราแต่งเป็นนางงามเนี่ยด้วย makeup ทรงผมต่างๆทำให้เราดูโตขึ้นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนะคะก็อยากจะให้แบบมี inner ที่มันดูแบบสดใสดูแล้วเราแบบไม่เครียดอะไรเงี้ยเป็นไรอะ ล้อเล่นล้อเล่นค่ะ
<laughs> คืออยากจะให้มาเรียนกับ Walk with Cool Beauty ถูกต้องไหม
ใช่
จะได้ดึง inner และศักยภาพออกมา
ยิ้มเยอะๆยิ้มเยอะๆเพราะว่าคนดูมันจะแบบส่ง สัมผัสได้อะไรเงี้ยอะไรนะ
ยิ้มไม่ได้ก็มาเรียนกับพี่ค่ะ
<laughs>
นั่นเองค่ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ไม่กดดันทำให้เต็มที่ เชื่อว่าคนที่ทำอะไรเต็มที่เราจะไม่เสียดายทีหลัง แล้วเราก็จะสัมผัสได้ค่ะ
เย้ขอเสียงปรบมือให้กับอิงฟ้าครับคำแนะนำที่เป็นประโยชน์มาก ๆ เลยทีเดียว เพราะว่า ไปแต่ละเวทีถามคำถามที่เป็นแบบการแนะนำน้องๆ
ครับผม
ให้กำลังใจเนี่ยไม่เคยซ้ำกันเลยนะ คือเขาประเมินจากหน้างานจริง ๆ
ใช่แล้วครับ
นะฮะเห็นศักยภาพของแต่ละคนแต่ละเวที ผู้เข้าประกวดแต่ละท่านแล้วก็พยายามที่จะ ดึงศักยภาพออกมาให้ได้ดีที่สุดนะฮะเป็น the best version of yourself นั่นเองนะฮะ
ใช่แล้วนะครับ และที่สำคัญนะครับในช่วงนี้ขอเสียงปรบมือกับทีม Miss Grand Thailand ขอบคุณบิวตี้ชมพูชาลอตและอิงฟ้าด้วยนะครับขอบ